สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Play a lot ครับ และวันนี้กลับมาอยู่กับ Star Atlas นะครับ เกม NFT ฟอร์มยักษ์จาก chain ของ Solana นะครับ ก็หลังจากทำคลิปไปนะ คลิปที่แล้วก็เป็นการป้ายยาตัวเองนะฮะ ผมก็เลยได้เข้าไปซื้อเจ้ายานของเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เลยจะมาทำคลิปว่ายานเป็นยังไงบ้าง ต้องซื้อยังไง วิธีการเข้าไปใช้กระเป๋าเขาทำยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปรีวิวภาพรวมตัวเกมเฉยๆและขั้นตอนในการเข้าไปซื้อยานเนาะ ไงฝากกดติดตามช่อง YouTube Playalot แล้วก็เพจ Facebook Playalot ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารต่างๆนะครับ สำหรับเจ้า Star Atlas นะครับ ใครที่สงสัยว่าเขาคืออะไรกลับไปดูคลิปก่อนหน้าได้นะ ที่ผมทำรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเกมแล้วนะครับ แต่ใน chain ของ Solana ครับ คุณต้องใช้ wallet พิเศษนะ ซึ่งผมเนี่ยไปเลือกใช้ wallet ที่ชื่อว่า Phantom และต้องไป connect กับตัวคอมพิวเตอร์ของผมด้วยนะ ใช้สำหรับ iPad หรือมือถือเนี่ยผมยังหาวิธีไม่ได้นะครับ ซึ่งขั้นตอนแรกที่ผมจะแนะนำนะครับ เข้าไปดูคลิปของคุณต้นน้ำ GG ได้เลยนะครับ คลิปเขาทำไว้ 16 นาทีในการเข้าไปตั้งแต่ Binance ซื้อเหรียญ Solana แล้วก็โอนไปยังกระเป๋าตังค์หรือที่ชื่อว่า Phantom นะครับในตัว Phantom Wallet เนี่ยเหมือนการใช้ MetaMask เลยฮะ แต่เปลี่ยนเป็นกระเป๋าตังค์ใบนี้หรือ Digital Wallet ตัวนี้ใช้กับ chain Solana เท่านั้นนะครับ ก็สามารถใช้ได้นะ เข้าไปสมัครตามคลิปได้เลยนะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากเลย คุณซื้อเหรียญ Solana จาก Binance โอนเข้าไปใน Wallet ของคุณ แล้วก็ไปเทรดใน Raydium ครับ เมื่อคุณแลกมาแล้วนะครับ สุดท้ายคุณต้องมีเหรียญที่ชื่อว่า USDC เนาะ ซึ่งผมใช้ Solana เนี่ยโอนเข้ามาละ แล้วก็ไป swap เรียบร้อยนะครับ เหลือ Solana ไว้ส่วนหนึ่งเป็นค่าแก๊สนะครับ มาที่เว็บไซต์ของหน้าเจ้า Star Atlas นะครับ มุมบนขวามือมีคำว่า Play Now นะ คุณกดเข้าไปครับ มันจะเด้งหน้ามาอีกหน้าจอหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นหน้าจอนี้แหละนะ เป็นหน้าจอที่คุณจะสามารถไปหาตัว Marketplace ของเขาได้นะครับเนาะก็ลงมากด Play Now อีกรอบนะครับ ตรงสีเหลืองตรงหน้าจอนะครับ มันจะเด้งมาหน้านี้นะ อันนี้คือยานที่เขาเปิดทำการขายครับในตอนนี้ในฝั่งซ้ายมือนะ คุณสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับ ว่ายานตรงนี้มันคืออะไรบ้างนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเจ้ายานตัวเล็กก่อนนะครับ Opa Jet นะ ถ้าคุณจะซื้อเลยกดเทรดตรงนี้ได้เลยนะ แต่รายละเอียดของตัวยาน รายละเอียดตัวยานนะครับ Ship Spec ตัวนี้เป็นยานที่สำหรับขี่อย่างเดียวนะครับ เป็นใช้ Common มีขายอยู่ 120,000 ลำนะครับ 129,000 อีกตัวหนึ่งนะ อีกตัวหนึ่งที่ผมซื้อไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการ add ลงไปใน Inventory ด้วย ก็คือ Peace X5 ครับ เป็นยานแบบ fighter หรือยานต่อสู้นะครับ สิ่งที่น่าสนใจคือเขาบอกว่าต้องมี Pilot License ด้วยนะ เพื่อที่จะไปใน Fraction Space นะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่ได้สงสัยอยู่นะว่า ต้องมี license ทุกคนหรือเปล่า เพราะจำนวน license เนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการในการซื้อแล้วกันนะครับ ผมลองทำจากเจ้า Oppo Jet นะครับ คุณกดเทรดตรงนี้เลยนะครับ เกมมันจะพามาหน้านี้ครับ ราคายานสำหรับขับขี่นะก็ประมาณ 20 USDC เท่านั้นนะครับ ตรงนี้น่าจะเหมือนกับ Exchange ทั่วไปละฝั่งด้านบนนี่คือมีคนขายเนอะฝั่งด้านล่างก็คนซื้อ คุณ Connect กับกระเป๋า Phantom ของคุณนะ ซึ่งผมเลือกใช้ Phantom เนอะแล้วก็กดซื้อได้เลยครับนะก็ดูราคามีคนขายอยู่ 20 USDC จำนวนค่อนข้างเยอะ กดครับจำนวนที่คุณต้องการนะครับ ใส่ราคา ซึ่งตรงนี้ผมจะใส่ไป 20 USDC นะครับ มีค่าธรรมเนียมนะ มีค่าธรรมเนียมอยู่ 0.05 นะ เพราะงั้นคุณต้องเลือกที่จะมีเงินในกระเป๋าส่วนหนึ่งนะครับ เพื่อกันไว้สำหรับค่าธรรมเนียมในการซื้อด้วยนะครับ และค่าแก๊สใช้ Solana นะ กด buy ครับ เกมมันจะเด้งหน้ามาให้คุณ approve transaction นะครับ ก็ผมซื้อไปแล้วนะ ผมขอกด cancel นะครับ ถ้าคุณกด approve เรียบร้อยมุมซ้ายล่างเนี่ย ตอนนี้มันเป็นสีแดงนะ มันจะขึ้นมาเป็นสีเขียวครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อคุณซื้อกดไอตัวปุ่มซ้ายลัดมุมบนซ้ายนะครับ ไปดูที่ inventory คุณจะพบว่ายานของคุณยังไม่มีใช่ไหมครับ ยังไม่มีเข้ามานะ ตรงนี้ครับผมไปหาข้อมูลในกลุ่ม Facebook นะ เขาบอกว่าคุณต้องไปทำการ approve ก่อนนะครับ ซึ่งมาหน้าของ step.finance เดี๋ยวผมมาทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับเนาะ connect กระเป๋าให้เรียบร้อยกับ Phantom ของคุณนะครับ เข้าไปที่ dashboard นะ dashboard เลื่อนลงมาด้านล่างเลยครับ มันจะมีคำว่า settle อยู่นะครับ ก็คือการที่เอาของของคุณนี่แหละเข้าไปในกระเป๋านะ กด settle all ได้เลยนะครับ แล้วตัวเว็บไซต์ก็จะทำการ refresh ตัวเองนะเพื่อ approve ของต่างๆ ที่คุณทำการซื้อมาเข้าไปใน account ของคุณนะครับมันก็จะเด้งมา approve 1 รอบนะ หลังจากนั้นคุณก็รอครับ รอให้มันทำการ approve ให้เรียบร้อยเสร็จสิ้นนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็เข้าไปหน้าเว็บไซต์ Star Atlas อีกทีหนึ่งเพื่อดูว่าของของคุณอยู่จริงหรือเปล่านะครับนะตัวนี้มันก็ refresh เรียบร้อยแล้วsettle เรียบร้อยนะครับ ก็ดูข้างล่างเนาะแพลตฟอร์มมาเรียบร้อยยานของผม 2 ลำ OpaJet 1 ลำ แล้วก็ Peace X5 อีก 1 ลำครับ เราย้อนกลับมาดูที่หน้าเจ้า Star Atlas นะ ดูว่ามันเข้าจริงหรือเปล่านะครับ ก็กด refresh 1 รอบนะ แล้วก็เชื่อมต่อกระเป๋า เช็คกระเป๋าให้เรียบร้อยนะครับ ต้องมา connect wallet อีกทีนะ อย่าเพิ่งตกใจนะครับ ถ้ายังไม่มา connect เรียบร้อย และ 2 ลำที่ผมซื้อไปก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะผมซื้อไปวันที่ 8 ช่วงประมาณเที่ยงๆนี่แหละนะครับ ก็ยังมียานอยู่นะครับ ยังมียานอยู่นะ มาดูอีกตัวหนึ่งครับ Access ที่เราติดค้างไว้ตอนแรกสำหรับยานตัวใหญ่ที่ผมมีเนาะ ก็เป็นตัวเล็กละแต่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ มันบอกว่าต้องใช้ตัว License Pilot License ด้วยนะครับ ตัวเนี้ยเมื่อเข้ามาในหน้าของ Marketplace Access มาดูที่ Pilot License ครับเขาบอกว่าเป็นใบอนุญาตในการขับขี่ยานสำหรับที่นั่งนักบินตั้งแต่ 2 คนขึ้นไปนะครับ ซึ่งตัวนี้ถ้าคุณไปดู available supply หรือจำนวนของ Pilot License เนี่ยมีอยู่แค่ 3,000 นะครับ แต่ไอตัวยานที่ผมซื้อมายาน fighter เนาะมีขายอยู่ 30,000 ลำนะครับ แสดงว่า Pilot License มีน้อยกว่าจำนวนยานอีก แล้วราคาเขาไม่ใช่ถูกนะ ราคา 1 ใบเนี่ยราวๆ 30,000 บาท 30,000 บาทเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นคำถามสงสัยของผมแล้วกันนะ ว่าถ้าไม่มี license สามารถขับยานได้ไหม ก็อาจจะได้ในบางโซนเนาะอาจจะเป็นนักบินเถื่อนก็ได้นะครับ โอเค และนี่ก็คือของที่เขาขายใน Marketplace นะครับ ที่พามาดูพามาซื้อนะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตารางราคาเขาดีกว่านะครับ ในเว็บไซต์ของ Coin Market Cap ครับ เหรียญจับได้ใช่ไหมฮะ มีอยู่ 2 ตัวนะ Star Atlas ตัวนี้ชื่อว่า Polis นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญ Governance นะ ราคาในปัจจุบันนี้อยู่ที่ 11 US ดอลลาร์นะครับ ราคาเริ่มตกลงแล้วนะ วิธีการเช็คตัวเหรียญนะครับ ตรงนี้เนี่ย contract อยู่ใน chain Solana ละ แล้วก็detail เขาก็อยู่ในตัวของ staratlas.com นะครับ ในกราฟของเขาเนี่ยตั้งแต่เปิดขายวันแรกนะครับ ก็ราคาพุ่งไปถึงประมาณ 18-19 US ดอลลาร์นะ ตอนนี้นะครับก็กำลังวิ่งอยู่ประมาณ 10 หรือ 11 นะครับ ส่วนตัวผมก็คิดว่าราคาอยู่กลางๆล่ะนะครับ กลางๆ แล้วก็ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะ ก็ต้องไปดูว่าตัวเหรียญ Polis เนี่ยมันสามารถมี use case หรือใช้งานยังไงได้อีกนะครับ ซึ่งตอนนี้การซื้อขายยานใช้เหรียญของ USDC ยังไม่มีเหรียญของตัวเกมเลยเนาะไม่ใช่ทั้ง Polis แล้วก็ไม่ใช่ทั้ง Atlas ล่ะนะครับนะตัวนี้มาดูเหรียญของ Atlas นะครับ Star Atlas ชื่อย่อเขาคือ Atlas เลยนะ ราคาอยู่ที่ 0.1479 หรือราว 0.15 กราฟเช่นเดียวกันเหมือนกับเจ้า Polis เลยครับ อยู่เริ่มต้น 0.08 แล้วก็พุ่งไปเลย 0.25 0.26 ประมาณนี้นะครับ แล้วตอนนี้ตกลงมาแล้วนะราวๆ 0.15 US ดอลลาร์ครับ ใครที่สนใจจะเข้าไปซื้อไปทำกำไรจากเหรียญก็ลองพิจารณาดูดีๆแล้วกันนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูแล้วก็เลือกซื้อได้นะ ใช้กระเป๋าตังค์ Phantom ได้เหมือนกันนะครับ ในสิ่งที่ผมยังติดใจกับเจ้า Star Atlas อยู่นะ ผมยังไม่ชัวร์ว่าเกมเป็นลักษณะของ Free to Play ได้หรือเปล่านะครับ คุณ Create ตัวละครเข้าไปเล่นในเกมเนี่ย ต้องใช้เงินไหม หรือต้องใช้เหรียญ Atlas หรือเหรียญตัวเหรียญ Polis ในการซื้อขายตัวละครไหมนะครับ ก็ยังติดเอาไว้ก่อนนะยังไงก็ต้องไปดูอีกที ถ้ามันมี use case ราคาก็น่าจะไปอีกนะครับ ส่วนใครที่โอนเงินไปแล้วนะครับ Solana นะเข้าอยู่ใน Phantom Wallet นะครับ คุณอยากมาซื้อเหรียญเก็บเอาไว้นะจาก YouTube ของคุณต้นน้ำ GG นะเขาบอกว่าสามารถมา swap เหรียญเก็บเอาไว้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ในแพลตฟอร์มของ Raydium นะครับ raydium.io เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับ เพื่อให้คุณสามารถเข้าไปทำการ swap เหรียญได้แหละนะก็มาหาชื่อเหรียญได้เลยนะครับ Atlas ก็มีนะ ใช้ Solana ในการเป็นค่าแก๊สนะครับสำหรับ chain นี้เนาะ ในส่วนของคลิปนี้ก็ขอทิ้งไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ สรุปอีกทีนะ ใครที่สนใจเจ้า Star Atlas คุณต้องไปหากระเป๋าก่อนที่ชื่อว่า Phantom นะครับ สมัครได้เลยวิธีการใช้งานในคลิปรายละเอียดของคุณต้นน้ำ GG มีเรื่องราวเกี่ยวกับการซื้อเหรียญเรียบร้อยแล้วโอนมาจาก Binance ได้นะครับ พอคุณเอามาแล้วไปซื้อยานต้องใช้เหรียญที่ชื่อว่า USDC สามารถมา swap ได้ในเว็บไซต์ Raydium นะครับ หรือคุณจะมาซื้อขายเหรียญ Atlas เหรียญ Polis ในเว็บไซต์ของ Raydium ได้เช่นเดียวกันนะครับ พอซื้อไปแล้วของยังไม่เข้ากระเป๋าของคุณต้องไปทำการ approve หรือทำการ settle ก่อนในเว็บไซต์ของ step.finance นะ และของคุณจะเข้ากระเป๋า หลังจากนั้นก็รอเกมเปิดครับ ฝากกันไว้เท่านี้สำหรับ Star Atlas ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ